ผมอิทิเกผมหาว่าผมตีสิงเห
ขัดใจอะไรกันหรือเปล่าเรื่องส่วนตัวเขาอย่างเงี้ยครับผมว่ามุมมองผมอย่างนั้นเพราะปกติแล้ว น้องคนนี้ก็ไปมาหาสู่บ้านนี้
เหมือนเรื่องราวมันจะพลิกหรือเปล่า คนแถวบ้านเณรแอร์เห็นผู้หญิงที่เป็นข่าวเข้าออกบ้านอยู่หลายครั้ง มันจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เป็นการแบบว่ามาทำพิธีนะเพราะว่าน้องคนนี้คือเห็นบ่อยเห็นเขาเข้าออกเป็นเรื่องปกติไงบ้านเนี้ยผมว่า ไม่น่าจะใช่แบบว่ามาทำครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยผมว่าเหมือนแบบเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วมีการขัดใจอะไรกันหรือเปล่าเรื่องส่วนตัวเขาอย่างเงี้ยครับผมว่ามุมมองผมอย่างนั้นเพราะปกติแล้ว น้องคนนี้ก็ไปมาหาสู่บ้านนี้ อยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับ เกือบทุกวันจะว่าได้เพราะว่า เหมือนเข้าออกเป็นเหมือน ปกติอะครับไม่ใช่คนนานๆจะมาทำพิธีอะไรเงี้ยเพราะว่าผมขายของตรงนี้ผมก็เห็นเขาประจำ น่าจะ เป็นปีแล้วอะครับเพราะว่าปกติตอนแรกๆก็เอ๊ะเห็นคนนี้เขาออกบ่อยๆเอ๊ะ ไปมาๆก็น่าจะมาอยู่ตึกแถวนี้แล้วเหมือน แรกๆผมก็ไม่รู้ว่าเออเขาไปไหนมาไหนพอดูไปดูมาอ๋อเขามาบ้านนี้ แล้ว บ้านเณรแอนี่ผมก็พอจะรู้จักเขาบ้างอะไรเงี้ยครับปกติแกมีงานมีอะไรในหมู่บ้านก็ ยืมโต๊ะเก้าอี้เต็นท์เวลาไหว้ครูอะไรเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างที่จะรู้บ้านรู้จักบ้านเขาเป็นประมาณนี้ครับเพราะว่า ส่วนไอ้เรื่อง ไอ้เขาไปทำเสน่ห์แล้วมีอะไรกันตรงนั้นมัน ผมก็ ไม่ได้เข้าไปข้างในนั้นแต่ว่า ผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยก็คือเห็นเข้าออกปกติไม่น่าจะเป็นการ ไม่น่าจะเป็นการที่ว่า ทำเสน่ห์แล้วมีการล่วงละเมิดอะไรเงี้ยไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเหมือนแบบอยู่ <chuckles> ผมว่าเหมือนแบบคนรู้ใจกันอะประมาณอย่างงี้ดีกว่าครับ บางทีแก มาออกกำลังกายถ้าแกไม่ได้ไปไหนเนาะแก ก็เดินด้วยกันก็ยังมี ก็ยังเห็นอยู่
อันนี้ขอโทษที่ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้
เอา
ใครรู้คนนี้ผมพูดไปแล้วจบไปแล้ว
สรุปแล้วอาจารย์มีเพศสัมพันธ์กับน้องคนนี้
ครับมี ก็มีให้เป็นผัวเป็นเมียกันน่ะเกิดความรักกันน่ะ
เอาเลย แต่เมื่อวาน
ผมก็มาเช่าบ้านอยู่ที่ตรงนี้ด้วยผู้หญิงคนนี้ผมเช่าบ้านให้อ่ะแล้วไม่เช่าไว้สองที่
อ้าว
เป็นอย่างนั้นส่งเสียมีส่งตรงนี้คือพอพักหลังมันจะเอาเงินผมอ่ะกระโชกทรัพย์ผมอ่ะ
นานยัง
จะเอาเงินไปหลายตังค์
นี่ที่มีอะไรกันนี่นานยัง
หลายปีแล้วเป็นปีแล้ว ครับผม
2-3 ปี
ประมาณปีไหนนะครับ
โอ้ตั้งแต่หลายปีแล้วครับ
ที่รู้จักกัน
อ๋อ
สักหลังมาก็จะไปเอาแต่เงินเราอะไรได้จะเอานั่นเราจะไปหาช่องนั้นช่องนี้จะเล่นงานเราตลอดอ่ะ
อ๋อ
เป็นปีแล้วอ่ะ
เป็นปี
ครับผม
แล้วอาจารย์ก็ไปเช่าบ้าน
ช่างบ้านอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยไปดูบ้านเนี่ยไปถามดูได้เลยมาเช่าบ้านอยู่นี้จริงหรือเปล่า
อ๋อ
สอบถามดูได้
อ๋อ
แล้ววันหนึ่งก็พักหลังก็ไม่ไหวที่มันก็เรียกตำรวจมาด้วยตำรวจสอนอเมืองมาเรื่อยผมก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้น่ะ
อ๋อ
อ่า
โอเคครับอาจารย์เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมตรวจสอบเพราะผมเองก็เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้จริงๆวันนี้แหละว่า
เกลือล่ะเกลือ
ไม่มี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 อันนี้ไม่มี
ข้อมูลตรงเนี้ย
มันไม่เขาถึงพูดว่าเนี่ยอาจารย์มี
ไม่มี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 ผงมี
เกลือมีผงมีอะไรเงี้ย เป็นผงอะไรครับ
ผงอิทิเกผงมหาว่าผงตีสิงเห
ผม
กินได้ไหม
ตัวเมื่อวานหรือเปล่าครับอาจารย์ที่ให้เราดูเมื่อวาน
ครับผม
เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน
ผงว่านผงอะไรมี
ย้อนกลับไปเรื่องเก่า
ผงไปไว้ทำผ้า
ย้อนกลับไปเรื่องเก่าอาจารย์ สรุปแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้กับที่ผมมาถามอาจารย์เองเมื่อวานเนี่ย
อือฮึ ครับผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงคนนี้ชัดเจนแล้ว
ทำไมถึงรู้ช้าจังอาจารย์
เพราะผมไม่เขาไม่เป็นนั่นมันปิดหน้าปิดตาบทอ่ะ
อืม
ใครจะไปรู้ได้มามันมาหลายปีแล้วอ่ะ
ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ